สวัสดีครับ หลังจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมได้มีกระแสโซเชียลมาอย่างร้อนแรงเลยนะครับเกี่ยวกับข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเป็นผลพวงมาจากซอฟต์แวร์ของน้องมิลลินะครับเอ้ยซอฟต์พาวเวอร์นะครับผมของน้องมิลลินั่นเองนะครับผมทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยหากินยากมากๆเลยนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็อยากกินมากๆเลยนะครับก็เลยมาหาสูตรทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับที่เคยเรียนมาจากเลอกอร์นองเบอร์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันสูตรนี้เนี่ยผมก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับทำให้มันสามารถทำได้ง่าย ๆที่บ้านเลยและนี่นะครับผมก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับที่ผมเนี่ยเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผมหอมแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยรายการเนี่ยยังไม่มีชื่อเลยนะครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีทำนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับคิดชื่อรายการหน่อยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่าจะเป็นชื่อรายการอะไรดีนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยไปไปทำกันดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคนก็วัตถุดิบหลักของเรานะครับในการทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับนั่นก็คือข้าวเหนียวเขี้ยวงูนั่นเองนะครับผมก็ไปหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราได้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราต้องเอาข้าวเหนียวเขี้ยวงูเนี่ยมาล้างนะครับจนกว่าน้ำจะใสเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็แช่ทิ้งไว้อย่างต่ำสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่าทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่ผมล้างแล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาข้าวเหนียวเขี้ยวงูตัวนี้นะครับไปนึ่งนั่นเองนะครับเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีด้วยกันนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยผมและเราก็จะเอาข้าวเหนียวของเรานะครับผมใส่ลงไปในซึ้งที่มีผ้าขาวบางอยู่แล้วนะครับผมอ่าใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับผมเราจะใส่แค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับผมแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับถามว่าทำไมถึงจะใส่แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าเราจะใส่ใบเตยเข้าไปนั่นเองนะครับผมนี่นะครับใบเตย เป็นต้นเลยนะครับแต่ว่าที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยก็แค่เป็นที่เรามัดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ใส่ลงไปเลยนะครับอันนึงนะครับใส่ลงไปตรงกลางเลยนะครับแล้วก็กบด้วยข้าวเหนียวที่เหลืออยู่นั่นเองนะครับผมโอเคไป กบให้ทั่วเลยนะครับผมก็ เราชั่งข้าวเหนียวมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะครับเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีด้วยกันนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่ผ่านไป สิบ นาทีนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเอาข้าวเหนียวที่เรานึ่งไปแล้วเนี่ยเอามากลับด้านก่อนนะครับเพื่อที่จะให้สุกทั่วกันนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ครบ สิบ นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากลับข้าวเหนียวกันนะครับผม โอเคครับเรากลับข้าวเหนียวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรากลับข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำน้ำกะทินั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอามามูนข้าวเหนียวนั่นเองนะครับผม แล้วเราก็จะใส่ น้ำตาลนะครับผมแล้วก็เกลือลงไปนะครับผมแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็ค่อยๆคนเบาๆนะครับผมอย่าให้น้ำกะทิของเราเนี่ยเดือดจนเกินไปนั่นเองนะครับผมโอเค แล้วก็ค่อยๆคนนะครับผม หลังจากที่น้ำตาลแล้วก็เกลือเนี่ยละลายดีแล้วนะครับผมเราก็จะใส่ใบเตยลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับของน้ำกะทินั่นเองนะครับผมโอเคเราก็จะใส่ใบเตยลงไปนะครับผมก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับผม ครบเวลา ยี่สิบ นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เตรียมกะทิสำหรับในการมูนข้าวเหนียวนะครับรวมถึงข้าวเหนียวของเราเนี่ยก็นึ่งได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราจะเอาข้าวเหนียวออกมานะครับผมแล้วก็เอามามูนกับกะทินะครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมเราจะต้องให้ทั้งสองอย่างเนี่ยร้อนทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าเราจะให้ตัวของข้าวเหนียวเนี่ยดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปนั่นเองนะครับให้ได้มากที่สุดเนี่ยถ้าหากว่าไอ้ส่วนหนึ่งเนี่ยเย็นเกินไปนะครับผมมันก็จะดูดได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะค่อยๆนำน้ำกะทินะครับ ที่เราต้มไว้นะครับผมค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับ หรือว่าอุ่นนะครับผมค่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม อย่าเพิ่งใส่เยอะเกินไปนะครับ เราแค่ให้มันเนี่ยอ่าเหมือนท่วมแบบ เข้ากันดีแค่นั้นเองนะครับ ถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวข้าวเหนียวเราจะแฉะนั่นเองนะครับผม ก็ใส่แล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการมูนข้าวเหนียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทิ้งข้าวเหนียวตรงนี้ไว้นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนั่นเองนะครับ เพื่อให้ตัวข้าวเหนียวเนี่ยดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปให้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมและเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าข้าวเหนียวของเรานะครับ หลังจากที่ทำการมูนไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงจะน่ากินขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่ผมทำเองกับมือเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าน่ากินมากๆแล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยซื้อวัตถุดิบมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ผมก็สามารถทำกินเองได้ที่บ้านเลยนะครับผมแล้วก็อ่าผมบอกไว้ก่อนนะครับ สูตรที่ผมนำมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมสามารถปรับได้ตามความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ บางคนอาจจะชอบหวานชอบเค็มนะครับ ก็ลองปรับกันดูนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราลองมาชิมข้าวเหนียวมะม่วงจานนี้กันเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับราดซอสลงไปก่อนเลยนะครับอ่า นี่นะครับผมเพิ่มความเข้มข้นให้กับข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะครับผมนี่ ชิมตัวข้าวเหนียวก่อนนะครับผม เอาจริงๆข้าวเหนียวมะม่วงที่ผมทำเนี่ยมันไม่ได้หวานเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้เค็มเกินไปนะมันจะมีรสชาติอ่อนๆมันๆอ่อนๆนะครับผมก็เข้ากันดีเลยนะครับเวลาเราราดข้าวอ่าเขาเรียกว่าเวลาเราราดกะทิเข้าไปเพิ่มนะครับมันก็จะเพิ่มความนัวเข้าไปอีกนะครับผมอร่อยมากเลยนะครับ อืม สุดยอดอะ หยุดไม่อยู่แล้วเนี่ยช่วยด้วย สุดยอดจริงๆนะครับผม โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะครับผมโดยที่ยังไม่มีชื่อรายการเลยนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับคิดชื่อรายการหน่อยนะครับรวมถึงเราเนี่ยจะทำอะไรในรายการนี้นะครับผมก็สามารถพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวไปกินข้าวเหนียวมะม่วงสุดแสนอร่อยของผมก่อนละกันนะครับผมโอเคเจอกันครับผม ไปกินกันต่อ